อีกเรื่องหนึ่งของวันนี้ก็เป็นเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับgolden ratio จริงๆแล้ว golden ratio อันนี้เขาถามว่ามันเกี่ยวกับ momentum driver ไหมตินคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยว ตินก็เลยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ golden ratio ให้ฟังแทน ตรงๆไปเลยดีกว่าว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน มันเป็นคนละเรื่องกัน golden ratio เนี่ย จริงๆแล้วมีในวิกินะ สมมติเราจะไปเปิดหาตำรับตำราในวิกิก็ได้นะเนี่ย มีในวิกิเป็นสัดส่วนที่เขาเล่าขานเป็นตำนานสืบต่อกันมานะตินก็ได้ยินมานมนานแล้วเรื่องเกี่ยวกับ golden ratio ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเพื่อนแบบอยู่สายออกแบบสาย architect ออกแบบบ้านหรือออกแบบคอนโดหรือว่าพวกออกแบบโลโก้หรือ web design พวกเนี้ยตินว่าพวกเนี้ยเขาต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นแบบหลักสูตรที่ใช้ในการเรียน เรื่องนี้มันมีความสำคัญยังไงทำไมถึงมันได้ถูกชักนำเข้ามาในวงการการเทรดได้ เดี๋ยวค่อยๆไปทีละนิดแล้วกันนะ golden ratio เนี่ย หรือว่ามันเป็นสัดส่วนธรรมชาติ สัดส่วนธรรมชาติ สัดส่วนธรรมชาติเนี่ย สัดส่วนที่ธรรมชาติอ่ะออกแบบมา มันออกแบบมายังไงอ่ะ คือทั้งตาพายุ ทั้งวงก้นหอย ทั้งเกลียวคลื่น ทั้งอะไรพวกนี้ที่เราเห็นว่ามันสวยงามอ่ะ ที่เราเห็นว่ามันสวยงามอ่ะ มันบังเอิญว่าเป็น golden ratio นะ หรือมันเป็นสัดส่วนที่เขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำถ้ามันไม่ใช่ golden ratio นะฝั่งนี้ถ้ามันไม่ใช่ golden ratio เราจะรู้สึกว่ามันไม่สวย เราจะรู้สึกว่ามันไม่สวยโดยแบบโดยทันทีเลย โดยทันทีเลย แต่เราเนี่ยที่เราไม่มีความรู้นะ สมมติเราเกิดมาปุ๊บแล้วเราไปเห็นดอกไม้ดอกหนึ่งตอนเด็กๆ แล้วเรารู้สึกว่าดอกไม้ดอกนี้สวยจังเลย คนคนนี้สวยจังเลย หรือบ้านอันนี้แบบสวยจังเลยทัชมาฮาลสวยจังเลย พวกเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น golden ratio โดยอัตโนมัตินะ แล้วจิตวิทยาของสมองของเราอ่ะ จะบอกว่าเนี่ยมันสวย มันสวยโมนาลิซาเนี่ยสวยมากเลยทัชมาฮาลเนี่ยสวยมากเลย หรือใบหูของคนเนี่ยสวยมากเลย จริงๆแล้วทุกอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น grid ของที่ iPhone เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ยืนตรงกับ grid 61.8 หรือ 38.2 เนี่ย คนนั้นอาจจะดูหล่อที่สุดหรือดูดีที่สุดในการถ่ายรูปหมู่ อะไรพวกนี้คือการนำเอา golden ratio หรือเอาสัดส่วนธรรมชาติมาใช้อะเนาะ ติงก็เลยถูกสอนมาว่าคนที่หรือว่าองค์กรที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่สามารถเอา สัดส่วนธรรมชาติหรือว่า golden ratio มาได้อะองค์กรนั้นหรือคนผู้นั้นน่าจะยิ่งใหญ่ เนี่ยนะเขาก็สอนกันมาแบบนี้สอนกันมาแบบนี้ โลโก้ของบริษัทใหญ่ๆ หลาย ๆ อันน่ะไม่ว่าจะเป็นแบบอันนี้ของ Apple นะ ของ Apple ก็เป็น golden ratio เกลียวคลื่นอะไรพวกเนี้ยเนี่ย พวกนี้ทั้งหลายทั้งแหล่ตะกี้ติดไป search search มาเอาไว้ให้ดูก่อนจริงๆ โลโก้เกือบทั้งหมดนะ Toyota ไฟฟงไฟฟอกอะไรพวกนั้น หรือ Twitter หรือทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย คือเป็น golden ratio หมดเลย ติงจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ออกแบบเป็นอย่างอื่นล่ะสมมติว่าเขาไม่เชื่อใน golden ratio แล้วทำไมเขาไม่ออกแบบเป็นอย่างอื่นน่ะติงว่าเขาก็ต้องเชื่อเหมือนกันแหละว่า ใครนำเอาพลังธรรมชาติอันนี้มาใช้ได้คนผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ติงก็เลยแบบว่าเฮ้ย ของตินเองอ่ะตอนที่ตินให้เขาออกแบบโลโก้ของ Invest Trade Campus อ่ะตินก็ให้เขาออกแบบเหมือนกันว่าแบบเอ้ยตินเป็นคนที่เชื่อใน golden ratio ของ Elliott Wave นะช่วยออกแบบให้เป็น golden ratio ให้ด้วยนะแล้วก็เอาเป็นรูปคลื่นนิดๆอะไรแบบนี้ เพราะตินก็เชื่อเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าใครก็ตามที่นำเอาศาสตร์พลังธรรมชาติมาใช้ได้ จะยิ่งใหญ่ตินก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่ามาเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่หน้าตาไม่เป็น golden ratio เราจะดูว่าแบบขวาเป็น golden ratio ซ้ายไม่เป็น golden ratio หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้ไม่เป็น golden ratio เราจะดูหน้าตาเขาประหลาดเหมือนกับ พูดว่าไงเดียคล้ายๆแบบพิการอะคล้ายๆแบบพิการหรือว่าแขนขาเนี่ยแขนขาที่แบบว่าคือแขนสัดส่วนของแขนกับสัดส่วนของขา มันไม่ balance กันหรือว่ามันไม่เป็น 38.2 หรือว่า 61.8 อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะความเชื่อ แล้วทีนี้เนี่ยมันมามีผลกับการเทรดยังไงล่ะอันนี้ติ๊กก็รู้ๆให้ดู เยอะแยะ ซัมซุงโตโยต้าโค้กเป๊ปซี่อะไรพวกนั้นเยอะแยะเลยมันก็ จะไปสัมพันธ์กับศาสตร์ของ Elliott Wave ศาสตร์ของ Elliott Wave เพราะเขาบอกว่าในทฤษฎี Wave Principle เนี่ยต้องเป็น Golden Ratio ด้วยนะ แต่แนว Fibo ที่เรา กำหนดขึ้นมาเองอะแนวโน้นแนวนี้ที่เราพิมพ์เองอะที่มันไม่เป็น Golden Ratio ก็ถือว่าเป็นศาสตร์อีกแขนงนึงนะเป็นศาสตร์อีกแขนงนึงที่มันแบบที่มันไม่เกี่ยวกัน อันเนี้ย เวลาเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยคนทุกคนเนี่ยเขารู้เรื่องเกี่ยวกับ Golden Ratio หรอจริงจะบอกว่าคนทุกคนไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Golden Ratio นะแต่มันจะไปบังเอิญว่าเฮ้ยพอเวลาคนที่ไม่รู้เรื่องมาดูปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันสูงไปแล้วเฮ้ยตรงนี้มันต่ำไปเฮ้ยตรงนี้กราฟมันไม่สวยกราฟมันดูไม่ดีแล้วทีนี้พอกราฟมันไม่สวยมันดูไม่ดีอ่ะมันจะเกิดการ สัมผัสทางสายตาให้เขาแบบ อยากซื้ออยากขายหรือไม่อยากซื้อไม่อยากขายแบบนี้เป็นต้นเนอะอันนี้มันเป็นความเชื่อของตินนะที่ตินมาเล่าให้ฟังตินก็เลยเป็นคนที่แบบเอ้ยเวลาจะเทรดเนี่ยไม่ว่าจะซื้อไปเป้าไหนของการกระจายตัวก็แล้วแต่เนี่ยตินจะใช้ golden ratio อ่ะ เป็นจุดที่ จะเข้าหรือออกแบบมีนัยสำคัญในตัวเองเนาะในตัวเองคือแบบไม่ว่ามันจะไป 161.8 261.8 423.6 หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่พวกอย่างเงี้ยติงก็จะใช้ golden ratio เนี่ย golden ratio ว่าแบบ261.8 นะมันน่าถึงนะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะลองรูดๆแบบเซ็ตร้อยดูอันนี้ไป423.6 ลองดูแบบขำๆลองดูแบบขำๆเฉยๆนะนี่อย่างเงี้ยมันจะแบบอีกนิดนึงจะถึงตีไม่ตรง ตีให้ตรงๆ อย่างนี้เนาะ 261.8 อะไรแบบเนี้ย อันนี้มันขอบจอหน่อยเนาะเปลี่ยนเป็นมันชาร์จแล้วกัน ลืมดูเนาะว่ากราฟมันยังแตกอยู่เปล่าก็ไม่รู้ ฮะ สมมติที่2จุดนะตรงนี้นะเรายก breakout ปึ้งอันนี้ไป1,100แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะเนี่ย ตามแนวปะทะทั้งหลายอ่ะเห็นว่าชน 161.8 แล้วย่อชน 261.8 แล้วย่อชน 423.6 แล้วย่อแท่งแดงแสดงว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยตำแหน่ง 263.6 หรือตำแหน่ง 261.8 หรือตำแหน่ง 161.8 ตรงเนี้ย มีมวลชนอ่ะหรือคนที่ใช้ golden ratio อ่ะเป็นจุดขายหรือใช้เป็นแนวปะทะด้วยกับเราอย่างแน่นอน ด้วยกับเราอย่างแน่นอนเวลาเอาไป backtest นะว่าแบบว่าเฮ้ยกราฟแต่ละกราฟเนี่ยมันเป็นสัดส่วนของ golden ratio หรือเปล่านะอย่างเงี้ย 161.8 ปึ้งชนแล้วก็ร่วง ลองเปลี่ยนไปดูหลายๆตัวเนาะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ความเชื่อส่วนบุคคลแบบว่าเฮ้ย อันนี้ไม่เบรก อันนี้เนาะ อันนี้มันชาร์จนะ นี่ 261.8 ปึ้งเลยไปนิดนึงแล้วก็ร่วง KTC KTC ไปไกลมากเลย นี่เนาะต้องมาตีตรงนี้โอ้อันนี้เกิน1,100น่าจะถึง 1,700แนว golden ratio แนวถัดไปก็คือ 1,700 1,785 แนว golden ratio นี่เผื่อบางคนไม่รู้นะมันก็เอาเลขมาบวกกันเอาเลขมาบวกกันสมมติว่าเราจำได้แค่แบบ61.8 61.8 100แล้วแนวถัดไปคืออะไรคือ161.8แล้วแนวถัดไปคืออะไรคือ261.8แนวถัดไปคืออะไร423.6แนวถัดไปคืออะไร685.4แนวถัดไปคืออะไร1,100เฮ้ยแล้วตินท่องได้ไงจริงๆมันก็ท่องได้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเอาเลขมาบวกกันเนาะเอาเลข2อันนี้มาบวกกันเอาอันนี้มาบวกกันเนี่ย2อันนี้มาบวกกันจะได้แนวถัดไปเอา2อันนี้มาบวกกัน มันก็จะได้แนวถัดไปเอา2อันนี้มาบวกกันมันก็จะได้แนวถัดไปเอา2อันนี้มาบวกกันเนี่ยมันก็จะได้แนวถัดไปสมมติว่าตีไม่รู้แล้วว่าแนวถัดไปคือเลขอะไรก็คือเอา2อันนี้มาบวกกันมันก็จะได้แนวถัดไปก็คือ 1,785 เนี่ย 1,785 แล้วทั้งหมดเนี้ยจะเป็น golden ratio Golden ratio เนาะ คือเหมือนกับว่าคนที่เขาไม่รู้อะ คนที่เขาไม่รู้ว่ามันจะบังเอิญมองแล้วมันจะแบบสวยพอดีอะ สวยพอดี อือหือแต่คนที่รู้จะเอาไปใช้เป็นบางคนจะเรียกว่าเอาไปใช้เป็น trading range ก็ได้ trading range สมมุติว่าคนเป็นคนที่แบบเทรดตาม grid หรือเทรดตาม layer อย่างเงี้ยเทรดตาม layer ไปอย่างเงี้ย เขาก็จะแบ่ง เขาอาจจะใช้ golden ratio เนี่ยแบ่งเป็นตัวแบ่ง trading range ตัวแบ่ง trading range แล้วเรื่องนี้มันก็จะต่อยอดไปได้แบบ ไปได้อีกหลายเรื่องเหมือนกันนะอีกหลายเรื่องเหมือนกันสมมติว่าคนรู้ว่า wave 1 2จะมีภาวะเป็น low vol wave 3 range ตรงนี้มันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆพอ wave 4ขึ้น5 range ตรงนี้จะกว้างขึ้นเรื่อยๆอีกแสดงว่าเขาจะ forecast เรื่องเกี่ยวกับ volatility หรือขาของ wave อะได้อีกในอนาคตมันถูกต่อยอดแขนงมันจะถูกต่อยอดไปได้อีกนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแขนงของการต่อยอดแต่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอ้ยที่มาของ golden ratio แล้วมันเอาไปใช้ในเรื่องของการเทรดเนี่ยมันแบบ ยังไงหรือมันมีที่มายังไงอันนี้ติงก็เคยพิมพ์เป็นโพสต์แบบตัวหนังสือเอาไว้เนาะ พวกแบบนี้แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่เอาไปใช้ในการเทรดเนี่ย ตินแบ่งหัวข้อให้ง่ายๆเผื่อเราไปศึกษาต่อนะเผื่อเราไปศึกษาต่ออันดับแรกก็คือการใช้เกี่ยวกับgolden ratio หรือ Fibo ที่เกี่ยวกับ inner โหลดไม่ค่อยขึ้น inner นี่ วันนี้มันจะมีว่านะ inner หรือว่า ภายในเนาะภายในนี่คือยังไงภายในนี่คืออย่างนี้ ภายในก็คือ การขึ้นไปแล้วแล้วก็มันย่อกลับมาอย่างเงี้ยการย่อกลับเข้ามาข้างในอ่ะหรือการย่อกลับเข้ามาในชุดของแท่งเทียนก่อนหน้าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราเรียก inner inner นะ inner อย่างนี้สมมติเราเห็นแค่นี้นะ ปึ๊บอ่ะเนี่ยเราเห็นขาของ wave นะขึ้นไปถึงตรงนี้เนี่ยชุดของมัน impulse มาถึงแค่นี้แล้วการหาจุดย่อตรงเนี้ย มันจะย่อมาเป็น 38.2 61.8 หรือครึ่งหนึ่งโดยธรรมชาติที่เขาเลือกกันอ่ะอย่างเงี้ยมันจะย่อมาที่ 61.8 อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็คือเป็น golden ratio เหมือนกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ inner นะ golden ratio แต่เป็น golden ratio ที่อยู่ด้านในเราเรียก inner ส่วน golden ratio แบบอันตะกี้นี้ที่ตีออกไปข้างนอกให้ดูหรือว่าการ forecast เป้าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า extension เนี่ย low ยกแล้วก็ break out ตรงเนี้ย ข้างนอกออกไปอย่างเงี้ยอ่ะเสียง3.6เออสองเสียง3.6อย่างเงี้ยจะเป็นตัวที่ยืดออกไปข้างนอกอ่ะตัวตรงเนี้ยที่ยืดออกไปข้างนอกเงี้ยจะเรียกว่า extension extension สองอันเนาะสองอันแล้วนะ อันนี้เนาะ inner แล้วก็ อันนี้การ forecast ออกไปข้างนอก เราจะใช้ที่เรียกว่า extension ตัวเครื่องมือของ Fibo ที่ติดมากับ eFin อ่ะ จริงๆ แล้วมันเป็นแค่เครื่องมือประกอบนะ มันไม่ใช่ศาสตร์ของผู้รู้หรือว่าศาสตร์ของผู้ถือเมาส์นะ มันเป็นคนละเรื่องกันนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปตีพวก tool ที่มันเป็น freehand อะ tool ทั้งหลายทั้งแหล่อย่าง Fibo อย่างเงี้ยมันจะเป็น tool ที่เป็น freehand freehand หมายถึงอะไร freehand หมายถึงว่าใครจะหยิบไปตีอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือน indicator แบบ EMA 89อย่างเงี้ย บ้านใครเปิด EMA 89 ขึ้นมาก็หน้าตาเหมือนกัน แต่ tool พวกเกี่ยวกับเส้นนอนอย่างเงี้ยนะ เส้นตั้ง เส้นนอน Fibo มันจะใช้งานดีก็ต่อเมื่อมันอยู่เมาส์มันถูกจับด้วยใครอ่ะ ถูกจับโดยใครอ่ะ ถ้าเกิดใครถือเมาส์คนเก่งถือเมาส์คนนั้นก็แม่น คนไม่เก่งถือเมาส์คนนั้นก็ไม่แม่นนะ มันเลยไม่ใช่ indicator ที่มันเหมือนกันทุกบ้านนะ ตรงนี้ก็เลยเล่าแบบนี้ให้ฟังนะ แล้วก็อีกอันนึงจะเกี่ยวกับ time cycle หรือว่า 2 อันเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็น inner หรือ extension อ่ะจะอยู่ในแนวแกน y ส่วน time cycle จะอยู่ในแนวแกน x จะอยู่ในแนวแกน x time cycle หรือว่าเป็น time ที่ใช้ในการจับรอบโอ้โห เจอแต่กราฟยากๆ เดี๋ยวหาก่อนน่าอย่างนี้ก็น่าจะได้มั้งนี่ปึ๊บศาสตร์ที่ใช้ในการจับรอบเนี้ย อย่างเงี้ยปึ๊บตรงเนี้ย แต่ว่าอันนี้ต้องไปหาคนสอนดีๆนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสมั่วกับลำเอียงสูงมาก เนี่ย <coughs> แล้วมันเป็นถ้าเกิดติงเล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อนมันเป็นแค่อนุกรมเวลาแห่งการกลับตัวนะคะมันเป็นอนุกรมเวลานะมันไม่ได้เอาไว้ให้ตีความว่ามันจะแม่นมากหรือว่าแม่นน้อยยังไง แต่ว่ามันจะบริหารชีวิตหลังบ้านได้ดี บริหารชีวิตหลังบ้านได้ดีหมายถึงอะไร เรารู้ระยะเวลาในการรอคอย เรารู้จุดตกได้ดีกว่าคนที่ไม่รู้มันเหมือนกับว่าแบบคนหนึ่งนั่งเฝ้าแบบ คนหนึ่งนั่งเฝ้าแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกนะ ไก่คนรู้เรื่องเกี่ยวกับการตกต้องตามฤดูกาลว่าแบบปลูกข้าวอย่างเงี้ย สมมุติชาวนาไทยอ่ะรู้ว่าจะต้องปลูกข้าวอ่ะ หน้าฝนแล้วหน้าฝนจะอยู่เดือนไหนเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาพูดอย่างเงี้ย ถามว่า เอ้ย ชาวนาก็เลยรู้ว่าเราจะต้องทำข้าวเป็นนาปีนาปังอะไรยังไง นี่คือการที่เขารู้ฤดูกาลรู้ฤดูกาลว่าแบบว่าเฮ้ยฝนจะตกฤดูไหนอะไรยังไงให้แบบเตรียม reload กระสุนนะให้ไปหาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาณช่วงเวลาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแถวแถวตรงเนี้ยมันจะเกิดเป็นต้นรอบอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะถูกผนวก adjust เข้าไปอีกว่า เอ้ย แล้วเราอ่ะ แล้วเทรดเดอร์คนนั้นนะเป็นเทรดเดอร์ยังไงต่อ หรือมีสไตล์ไหนต่อ เช่น เป็นสไตล์ซื้อสะสม position trade เป็นสไตล์ที่เอาไปซื้อ swing trade ต่อ หรือเป็นสไตล์ trend follow ที่กำลังถือของอยู่ถือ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 ไปเรื่อยแต่ก็รู้ว่าแบบ เอ้ย เป้านี้มันไม่น่าจะใช่ time มันยังบอกว่ามันยังขึ้นต่อได้ อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะถือยาวถือยาวถือยาวขึ้นไปได้ต่อ หรือการพักตัวครั้งนี้จะพักแค่ไหนพักแล้วมัน กลับเทรนเลยไหมหรือพักแค่นี้แล้วมีโอกาสขึ้นต่อ อันเนี้ย Golden Ratio ก็เลยถูกแตกแขนงเอาไปใช้ในเรื่องของการเทรดออกเป็น 3 ส่วนเนาะ3ส่วนก็คือส่วนแรกก็คือ inner ส่วนที่ 2 ก็คือ extension ที่เรียกนะกับอันที่ 3 ก็คือ time cycle time cycle นะ โอเค อ่าฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าฮะ ก็วันนี้แบบคนอื่นเขายัง เหมือนกับว่าวันนี้คนลูกเทรดไม่ค่อยมีเนาะแบบว่าเหมือนคนอื่นเขายังแบบหยุดๆกันอยู่ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่ามีคำถามเรื่องไหนหรือเรื่องไหนอยากให้มาเล่าให้ฟังอีกก็คอมเมนต์หรือว่าทิ้งไว้ทิ้งแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าข้อความไว้ในกลุ่ม LINE ก็ได้กลุ่ม LINE ก็ได้แล้วเดี๋ยวติงก็มาอ่านถ้าเกิดสั้นๆจะตอบให้เลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายาวหรือว่าซับซ้อนอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปเล่าให้ฟังอ่าฮะงั้นวันนี้ก็ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ